มาจ้ามื้อนี้แม่ต้อยสิพาเบิ่งข้าวโพด ข้าวโพดงามงามพี่น้องมาส้มทงส้มทา ส้มสวนข้าวโพด กำลังเป็นฝัก กำลังใส่ฝัก เดี๋ยว พาไปเบิ่งข้าวโพดเด้อ ปลูกวิธีซ้ำบ้านบ้านบ้าน พี่น้องข้าวโพด ปลูกยามหน้าแล้ง อันนี้กำลังเป็นฝัก แต่ว่าอีกประมาณ กลางเดือนก็คือสิได้เก็บแหละตรงนี้ โอ้ย ก็อันซ่อนมึง ปลูกข้าวโพดเพิ่นกำลังสูบน้ำใส่ตัวนี้ จุ่มนี่จุ่มนี่พระท่านในอันนี้พระท่านเป็นฝักเด้ จุ่มนี่เป็นฝักแล้วนี่เห็นปะ นี่ตาฝักใหญ่ๆกูนะ แต่อ่อนซ่อนพี่น้อง ข้าวโพดนี่ เพิ่นเฮ็ด ได้ปีละแสนกว่าพุ่นเด้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดนี่ ที่ไปไหนก็เป็นฝักเนาะ ต้นที่ที่ก็เป็นฝักคือเก่า ขายดีว่าแต่มี ปลูกข้าวโพด ซุมนี้กำลัง กำลังอัน กำลังงาม มันก็สูบน้ำใส่ แต่ว่าพวกนี้เป็นฟักแล้วเป็นฟักแล้ว อ้าหนูก็มาจ่ออยู่ต้น มีฟูต้นชูฟักชูต้นนี่พี่น้องบ่มันบ่มีฝักเนาะ มาส้มสวนข้าวโพดน้ำกันเด้อ อยู่บ้านท่าสวงจากอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี อันนี้อันนี้กำลังปลูก ปลูกรอบใหม่ ปลูกรอบใหม่ มาชมสวนข้าวโพดกัน เพื่อนสิ ปลูกเรื่อยๆออกเรื่อยๆพี่น้องออกเรื่อยๆ แบบว่า ขายตลอดปีจนฮอดยามลงหน้าห้ามดำหน้าค่ะเพิ่นก็เศร้าเฮ็ด ก็ปลูกข้าวก็ปลูกข้าวเนาะ แต่อ่อนซ่อนคักนี่พี่น้อง นี่ซุ่มพวกนี้ พวกนี้กำลังใหญ่รุ่นที่สอง รุ่นที่สามเนาะนั่นรุ่นแรก รุ่นแรกเบิดไปแล้วปัจที่นี่ รุ่นที่สอง งามค่ะงามเนี่ยพี่น้อง ดูนะ ปลูกจังไดจังปลูกได้งามกระดอก กะเดียนี่ พูดนะ อ่อนซ่อน อ่อนซ่อนคักแน่เนาะ ปลูกข้าวโพดหน้าแล้ง คุณเฮ้ยงามค่ะงามแน่พี่น้อง อันนี้อีเป็นมันเป็นรุ่นเป็นรุ่นอยู่เด้ เพิ่นสิสูบน้ำใส่เป็นรุ่นเป็นรุ่นเด้อ แต่อ่อนซ่อน ซึ่งนั่น ซึ่งนี่ก็เป็นฟักแล้วนี่ เป็นฟักแล้ว อ่อนซ่อน พุ่นนะ ปลานี่ เป็นข้าวโพด ข้าวเหนียว ปลานี่เป็นข้าวโพดข้าวเหนียว ปลานั่นเป็นข้าวโพดหวาน
แม่แม่มาโคตรน้อยได้
ไม่เป็นไรแม่มาของแม่เอง เออไม่เป็นไร
แม่ ข้าวโพดน้อยไป
เกี่ยวไว้งัวเขาเจ้า
ปลา
หาข้าวโพดน้อยให้หนูหน่อย
หักไปทำไมลูกเสียดายมัน
กิน
จะโอ้จะกินบ่
อืมหมดอ่อน
โอ้
แม่บุญมาด้วย
ไปไป
เกี่ยวไว้ไผมาเอาหมูเศร้านี่มึงก็ต้องเกี่ยวหรอกไผเถอะเอาหัวไปเลยกันเลย
ตี อีไผ่ไหนไผ่อัน
เกี่ยว ไผเพิ่นก่อน
ตี
อืม
อืม
อันนั้น ทำไปเกี่ยวออกเขาก็ได้หนูเขา
บัว
หนู
อืม
หนูหลาย
ว่าจังสันน่ะ
อืม
คนไหนจะเป็นไม่ได้เจาะอยู่
อืมหนูแต่ท่านนี่เป็นหยังกระจอแล้ว
อืมมึงดูมึงดู โอ้ย
มันมานำ
หลานมานำติ
อืม
กินอันนอนมันมันบ่
เออนี่ข้าวโพด
อันนี้อันอันนี้หวานบ่เท่า
หวานเออหวาน
โอ้อันนี้หวาน
ดีข้าวโพดฝักอ่อน
ใส่ดู
ที่เขาไปผัด
เดี๋ยว
เออ
เอาจังสี่บ่
เออ
กินจังไรบัด
ก็กินรสอะไรเนี่ย
ตีใส่ดู
แต่ว่าข้าวโพดนั้นมันสิหวานอิ่มเลี่ยมร้านนี้ก็หักอื
เยอะ อืม
อันนี้บ่หวานปานใด
อืมแซ่บ
อะไร
แอปูหน้าทีมข้าวโพดอันนี้
เออถึงกระซ้าง
อืมอร่อย
ตัวนี้หน่อยเสียงแสบนี่เอากินตัวนี้หน่อยนึง
ฮะ
ข้าวลูกนี่
หนูกินไหม กินไหมลูก กินข้าวโพด
ตัวนี้หน่อยมันมักกินเลย
อืมเดี๋ยว
อืม
อืมเหรอ
อันนี้ของแม่
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าโบราณ
กินข้าวโพด
แม่ให้ผลโอ้ยหักปะ
กินแล้ว
กินข้าวโพดพี่น้องกินข้าวโพดเด่น แซ่บไหม
แย่
อืม
เนี่ย
เข้าใจ
เนี่ยพูดบาน
เนาะบ่บ่ให้มันไหลเท่ากันแม่นบ่
อืมเกสรมันใบมันคัดมันหวาน
อืม
โอ้เราก็ไปกิน
มันชอบข้าวโพด มันไหลเท่ากันมันเป็นได้ได
มันก็แข็งกะ
จ้ะอืม
กาเกสรตัวนั้นมาถือเกสรตัวนี้มันก็สิเป็นสีเหลืองเป็นสีขาว
อืม บ่ มันทับกัน
อืม อืม
แม่บอกแล้ว
อืม
มันก็สิบ่แซ่บ
อืมอืม
เลิกโรงเรียนแล้วเลยมาน้ำแม่สิบ่ะลูก
เออ
เด้ <laughs> กุ้งนางไหมกุ้งนางคนสวยไหม ที่เขาให้ซื้อที่เอาไปขายสิ
อืมนี่สิล่ะ มึงดูค่ะถ้าเป็นอย่างนี้มันไม่กินแล้วค่ะ
อืมพุ่นบ่อ่านขายอยู่รอเถียงหน้าพุ่นบ่
เอออันสีขายอยู่รอเถียงหน้า
อืมแกแล้ว
แม่พูดได้มาหาข้าวโพดแม่
อาทิตย์หน้า ไว้ไผ่หนู
นั่นดิ
หนูหนูหัก
หนูหักลูก
หนูอีหยังจะไปหาข้าวโพดได้
เอากับหนูหน่อยนี่ล่ะ
เจ้าเขียวกัดกัด
เอาแขวกัดมันกัดขอด อืม
จะมันเราเป็นอ่ะ
อืมโอเค
มันเป็นแต่
โอเค
หน้าไหมมันเป็นแต่แพงจ้ะ
เราเป็นแบบนี้
อืม
เราเป็นแบบเพื่อน อันนี้มันหัวเตาออกแอมเถอะ อืม
ก็ให้ย่าถามหน่อย ที่ไก่โปเหรอ
ไม่
ไม่ใช่ไก่โปแล้วยังไง
คุณครูฝนอะเป็นขี้เกียจ
อืม อยู่ศูนย์ได้ไม่ขี้ไก่โปป่ะ
อืม
เฮ้ย เรียนที่จะทำแม่
อย่าดึงอย่าดึง อย่าดึงอย่าดึง
<laughs> เรียนขี้ไก่โปเอ้าไปตลาดอยู่มือนี่
บ่บ่ไปโดนแล้ว
โอ้มันเหมือน
อืมเบิดแล้วก็พากแล้วก็ไปเฮ็ดวัดซอยเพื่อน
ก็เลยพักยกสิป่ะ อืม อืม เอ้าคนบ้านเอาอันนั้นไปอยู่
ไปเฮ็ดยาสีคนยังขาด
อืม
ไปอัน
โรงเรียนขี้ไก่โปเต้
เออไปสารจักสารกระตากระบุงกระตาซอยเพื่อนแล้วก็มาสารกระฟ้ากระเตะ
เออ
สารไม่กวด ก็แล้วแล้ว
ข่อยว่าสิเอาไปโฮมน้ำเพิ่นอันแนวข่อยมีนั่นแหละข่อยมีอยู่
เออ เออข่อยก็ไปโฮมแล้วหมู่บ้าน
ขาดเปล่าอะ
อืม
ที่จะสีเนี่ย
แม่ หมวกแม่ขาดเปล่า
โอ้ก็ขาดเป้าแล้วก็ลูกเฮ็ดจังซี่มันก็ขาดจะเสีย
สีกทิมแล้วลูก
ฮะ
แต่ว่าย่าบัวว่า
สีกเลย
เสียกเห็นว่าปุ่นนะ <laughs> ใส่แต่ใบเก่าซั่น
สี
กูก็ใส่เขาอันในป่านะสูซั่น
สีกเลยลูก ให้ย่าใส่อันใหม่เลย ให้ย่าใส่อันใหม่เลย
บัดนี้ก็
ใช่
โอ้ยนักเรียนขี้ไก่โปใช่ไหม
เลย อืมไปออกบุญน้ำเพิ่นแล้วก็เอาเนี่ยไปใส่ให้แม่ยี่ติ้มใส่ซอยยาวน้ำเพิ่นเอาผ้าถุงสองผืน
อืม เออ ออกจากบาท
ออกหาร้อย
ดิ
จักอยู่พ่อกาหมอลำสั่น
อันหมอลำมวนบ่ก็คิดว่า
อัน แม่สิไปหอบหยัง
ไปเบิ่งฟังนี่พี่น้องไปไปเบิ่งฟังนี่มันงามคักงามเนี่ย ข้าวโพดหวาน ข้าวโพดหวานอย่าลืมเด้อ มือละถุงละถุง เออ อ้าวแล้วปีนี้ข้าวโพดบ้างเนาะ เออได้ขายดีตลอด เออ
ว่าหันไม่ไงเบียร์ขาย
เออ
มันบ่มีผู้ละหลายนะ
เออมันบ้านั่นพุ่นน่ะวู้พี่น้อง เอาให้ใดข่อยมาให้นี่แม่นให้นี่บ่
เจ้ามาบังข่อยถูกงานบ่
เออให้นี่ละติ
อันนั้นบ่ทันปลูกเจ้ามาน่ะ
เออเออ งามไว้คักเนาะ มึงเนี่ย พี่น้องมิใส่ฝักแล้วบักใหญ่บักตีมึงดู เอออันนี้อันนี้บ้านนี่เห็นอยู่เนาะ เจ้าโศกอันนี้แม่นบ่ พูดนะพี่น้อง งามคัก อันนี้จะเป็นข้าวโพดหวานข้าวโพดหวานนี่มันสิ ข้าวโพดหวานนี่สีอันอันใหญ่ใหญ่เด้ ฟักบักใหญ่แล้วก็น่านแจบ่คือข้าวโพดอัน ข้าวเหนียวข้าวโพดข้าวเหนียวนี่มันสิแก่ก่อน แล้วอายุมันก็น้อยก็อันนี้อายุมันหลาย อายุหลาย เป็นข้าวโพดแต่มันอร่อยกว่าแต่ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะแต่ว่าสำหรับแม่ยายต้อยแม่ยายต้อยมักข้าวโพดหวาน มักหวานหลายกว่าข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็มักอยู่แต่ว่ามักหวานมากกว่า คุณนะ ข้าวโพดหวานนี่ออกออกเดือนได้นี่เท่า ตี เออ เออ อันนี้เป็นข้าวโพดหวานข้าวโพดหวาน โอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้องอ่อนซ้อนกำลังใส่ฝัก นี่เป็นข้าวโพดหวาน คลิปนี้ยายต้อยก็มานำเสนอสามีได้พี่น้องเด้อมานำเสนอสู่เบิง เกษตรกร นาแรงเฮาเฮาก็หารายได้เสริม ก็ได้อยู่ที่พี่น้องปีละแสนพุ่นเด้นี่เพิ่นเฮ็ดปีละแสน โอ้ยแดดมันแดดเนาะ ปีละแสน พุ่นน่ะ แต่อ่อนซ้อนยังวะ อันนี้เป็นข้าวโพดหวานทั้งที่มันเป็นข้าวโพดอัน ข้าวเหนียว บรรทัดสวงจังหวัดอุดรธานีเพิ่นปลูกประจำ ยามหน้าเขาก็เฮ็ดหน้ายามแล้งเขาก็ปลูกข้าวโพด อันในมันนี่ โอ้ต้นมันนี่ ต้นมันนี่เพิ่นก็ซื้อไปเลี้ยงไปอัน ปั้นให้งัวกิน กิโลในปลูกเพิ่นหันเพิ่นให้พันหนึ่งเขาปลูกเขาปลูกกิโลในมันหัน หนึ่งกิโลเพิ่นก็ซื้อพันหนึ่งจักให้ก็สร้างเป็นเป็นจัก อันนี้ก็สร้างเขาที่ปลูก เพิ่นสิให้โลดพันหนึ่ง มีหลายรุ่นนะพี่น้องรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ อันนั้นของเจ้าหนึ่ง ของเจ้าหนึ่ง คลิปนี้ก็กราบขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามาเยี่ยมมาชม แม่ต้อยก็สิมานำเสนอแนวนั้นแนวนี้อยู่บ้านนอกคอกนาเฮาล่ะเนาะจ้ะเนาะ สู้เบิง อันสาระคักๆกะแม่ต้อยกับมีปันไดดอกก็มี นำเสนอนำหัวน้ำสวนทงไห้ทงหน้าสู้เบิงสู้พี่สู้น้องเบิงนี่ล่ะจ้า ขอบคุณมากมายค่ะ ธรรมชาติล้วนล้วน คุณ เพิ่นกระดึงน้ำมาแต่ห้วยสงครามอยู่ทางนั้นเป็นห้วยสงครามนะพี่น้องเป็นห้วยสงคราม ขอบคุณค่ะ